สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่อง ลิตเติ้ล family ค่ะ วันนี้สิพาพี่น้องไปเที่ยวทะเลจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศทะเลที่เมืองนอกว่าสิเป็นจังได ไปเบิ่งกันเลยจ้า กำลังเดินทางไปเลยจ้า ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงจ้า วันนี้พาทุกน้องทุกคนไป ชมทะเลกันเลยจ้า พากันมากันเลยจ้า ตามมาเลย บรรยากาศก็สิเงียบๆเลยจ้า ทะเลไม่ได้สวยเหมือนเมืองไทยแล้วจ้ากำลังเดินข้ามสะพาน เดินข้ามสะพานไปเราสิเดินไปฝั่งนู่นไปทะเลฝั่งนู่นเลยจ้า น้ำมันลงลึกไปแล้ว แต่ว่า บรรยากาศมันก็ยังโอเคมันหนาหนายางนี่ค่ะมาออกกำลังกายกันพอดี พาไปทางพอดี เร็วกว่านั้น ก็มาถึงทะเลกันแล้วด้วยจ้า ตอนนี้กำลังย่างไปอยู่จ้า ทะเลมันก็ไม่ได้สวยเหมือนอยู่เมืองไทย ทะเล เป็นสีฟ้าสีครามนะจ้าแต่ว่า มาย่างเอาบรรยากาศมา สูดอากาศที่บริสุทธิ์เนาะจ้า อาจสิมือสั่นแน่ๆ ขออภัยด้วยจ้าเด้อ ฝรั่งย่างเหรอจ้ะฝรั่ง ฝรั่งโชว์ขาขาววันนี้ ก็จะมีพวกที่เขาพากันมา นั่งแคมป์นะจ๊ะนั่งแคมป์ แล้วก็พากันมาปิกนิกข้างๆทะเล มื้อนี้รู้สึกว่ารถหลายคนหลายเลยจ้ะ บรรยากาศรอบๆจ้ะ เขาก็พากันมาปิกนิกพาครอบครัวปิกนิก เอากับข้าวมาแล้วก็มาปูเสื่อกินอยู่ข้างทะเลนะจ๊ะ เห็นปะจ้ะเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งมีม้า มีม้าสองตัวมีเพิ่นกำลังย่างอยู่ เห็นปะจ้ะ กำลังย่างไปต่อเลยจ้ะทุกคน
หอยบักหลายเลย
อ่ะ มันจะมี มีนกน้อย นกตัวขาวๆแล้วจ้ะเห็นปะจ้ะซูมให้เบิ่ง มีสองตัว บ่กล้าเข้าไปใกล้นางเดี๋ยวนางสิตกใจแล้วบินหนี เพิ่นพอก็รู้เพิ่นยัง สองคนนี้มายัง ออกกำลังกายทั้งพ่อทั้งลูก อยู่บ้านมันก็น่าเบื่อเนาะจ้ะหยุดวันหยุดก็เลย พา ลูกสาว ออกมาเดิน สูดอากาศบริสุทธิ์ นางเบื่อ อยู่แต่บ้านตั้งแต่โควิด สิบเก้า มานี่ นางอยู่บ้านเรา สามเดือนแล้วจ้ะ นางเบื่อก็เลย พานางออกมา ย่างชมบรรยากาศอยู่ทะเล สูดเอาอากาศที่บริสุทธิ์ให้เต็มเต็มปอด แล้วก็กลับบ้านจ้ะ
เศษหอย
นี่กำลังย่างกลับไปสิรถแล้วจ้ะ
เศษหอย
เบิ่งบรรยากาศรอบๆ
อันนี้อันนี้มันใหญ่บ่แม่
มีโขดหินมีบ้านคนอยู่แถวๆนี้บรรยากาศสวยๆจ้ะ
แม่
แพนไปเบิ่งบ้านเพิ่นบ่ได้แล้วจ้ะ ก็จะถ่ายหม่องย่างกลับให้เบิ่ง ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นบ้านคน
Daddy Daddy
ผักน้อยๆนั่น บางคนก็พาลูกมาเล่นน้ำเลยจ้ะน้ำมันก็ไปตาเล่น เบิ่ง มันจะมีหม่องแอ่งหม่องนี้ลงไป บางคนเขาก็เล่นอยู่หม่องนี้เลยจ้ะ ไม่ได้มาเล่นไม่ได้สะอาดเหมือน ทะเลบ้านเฮาเนาะมึงพาไปไกลๆเลย
มันจะตกบ่ มันก็สะอาดนะแต่มันสีเหลืองอ่ะ
มันก็เป็นน้ำทะเลสีฟ้ามันเป็นน้ำทะเล
มันเป็นน้ำทะเลสีเหลืองอ่ะ มีแต่ขี้ตะลึงอ่ะ สวีท กันทุกคน
มาก
ซบไหล่ค่ะซบไหล่
รถไหล โชว์สวีทค่ะ
ยี่แม่คอเท้าสวีท แม่ไปยืนตรงนี้ ไปยืนตรงนี้
อยู่ถ่ายไปนี้เราก็ถ่ายเป็นรูปเอา
มันจะสั่นนะว่ามันมันมัน
เขาเห็นวิดีโอถ่ายเป็นรูป
ดูทางนี่ ดูทางมันสั่นอะ ตรงนั้นเป็นภูเขา นู่นภูเขา เดินทางปกติเดี๋ยว ไปเจอกัน
อันนี้บรรยากาศรอบๆข้างทางนะจ๊ะ จะมีดอกไม้ดอกหญ้า มีแก่งปั่นจักรยาน อันนี้ก็จะเป็นสะพานนะจ๊ะ ย่างขามนะจ๊ะ ย่างขามสะพานกลับคืนไปหารถ อันนี้ก็สิเป็นสะพาน ที่เขาใส่ ขี่รถข้ามทางนะจ๊ะ น่าจะเป็นสำหรับไอ้รถรถไฟนะจ๊ะ นี่กำลังย่างกลับไปมองรถ เขาก็มาเล่นน้ำกันนะจ๊ะเบิ้ง
แม่เบื้องหน้ามันลึก
พ่อกับลูกมาพายเรือเล่นนะจ๊ะ <laughs> เมื่อนี้รถบักหลายเลย คน คนหลายแต่เพิ่นพากัน นั่งปิกนิกอยู่ข้างๆนะจ๊ะ ว่าได้ไปย่างออกกำลังกายคือเขา ฟังทางนี้เบิ่งจ้ะ
แม่เหมือนปลิงอ่ะ โอ้โหโคตรน่าอยากแย่
บรรยากาศก็สิมีประมาณนี้แล้วจ้ะ สองปอลูกเว้ากัน
เฮ้ย
ย่านกองปลานี่อย่างนี้
หืม
ก็จะมีแก่งจักรยานนำไปจ้ะ พอก็ลูกกำลังยางลงไปข้างล่าง ไปมองจอดรถแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ในรถแล้วจ้ะจะไปพากันไปกินไอติม
แม่ตัด
เป็นไงจ้าสำหรับคลิปของมื้อนี้ที่พาไปชมมันทะเลหวังว่าทุกคนสิมักด้วยจ้า บรรยากาศข้างๆ แล้วก็บรรยากาศรอบๆของไอ้ทะเลบ้านพักต่างตากอากาศของพวกฝรั่งนะจ้า หวังว่าทุกคนสิมักด้วยจ้ากับคลิปวิดีโอนี้ แล้วมาพอกันมาพบกันใหม่ในช่อง ลิตเติ้ล family ด้วยจ้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย